ใช่ครับ ก็คือพี่เมฆเนี่ยเป็นเป็นเป็นพี่ในวงการที่ก็เคยร่วมงานด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งคือมาให้กำลังใจน้องสาวด้วยเอเอเป็นรุ่นน้องผมเองครับเป็นเป็นน้องรหัสเลยครับ
อืม
ครับ
อืม
ใช่ครับก็เลยต้องมาให้กำลังใจน้องครับ
อืมได้
อืมเคยร่วม
ใช่
ได้พูดคุย
เคยร่วมงานกับพี่เมฆไหมครับ?
อ่าเคย พี่เคยร่วมงานกับพี่เมฆ
เคยครับพี่เมฆเคยมารับเชิญในซิทคอมเราด้วยครับหลายๆเรื่องเลยฮะแล้วเราก็ได้เจอกันแล้วก็เป็นเป็นพี่ที่น่ารักมากเป็นพี่ที่ทีมงานทุกคนรักเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่างฟงช่างไฟเวลามีใครเดือดร้อนนะพี่เมฆช่วย
อืม อืม
ช่วยตลอดอะไรเงี้ยหรืออย่างแบบละครยาวก็พี่ๆทุกคนเขาพูดกันว่าแบบเวลาแบบปิดกล้องเนี่ยพี่เมฆมีของมาแจกทีมงานตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยเป็นพี่ที่มีน้ำใจแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักในวงการครับ
เป็นพี่ที่ใกล้ชิดกับเราในสายใน ทั้งในส่วนของภรรยาเองกับคนในวงการเอง
ใช่ครับ
วันนี้มาให้กำลังใจพี่ พี่เอ๋
พี่เอ๋ยังไงบ้าง
ใช่มาให้กำลังใจน้องเอ๋เป็นสำคัญเลยเพราะว่าเพราะว่าเราติดตาม
อืม
ชีวิตเขามาตลอดนะฮะน้องสาวผมคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็งมากจริงเนาะ
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบต้องดูแลสามีที่ไม่รู้ป่วยเป็นโรคอะไรด้วยห้าปีเลี้ยงลูกอีกสามคนด้วยต้องทำหาเงินเข้ามาช่วยในรายได้สำหรับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจะต้องมาต้องมาให้กอดมากอดให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยจะ
อืม
อืม
ต้องมาแบบมาดูเขาว่าเออเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม ได้พูดคุยให้กำลังใจกับพี่เอ๋ยังไงบ้างครับพี่เกลือครับ
พูดแล้วก็ก็ก็ไปกอดน้องก็ร้องไห้แหละฮะเขาก็เขาบอกเออเขาบอกก็มีช่วงบางช่วงที่เขารู้สึกว่าเวลาอยู่คนเดียวมันก็ต้องมีอ่อนแอบ้างเขาก็รู้สึกว่าร้องไห้แล้วว่าเออไม่เป็นไรหรอกเป็นธรรมชาติเราต้องเสียใจอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราต้องต้องรีบฟื้นกลับมาจากความโศกเศร้าให้ไวเพราะว่าอย่างน้อยเรายังมีหลานอีกสามคนนะมีน้องน้องมีลูกอีกสามคนอะไรเงี้ยก็บอกว่าเด็กๆเขาก็อย่างน้อยก็ดีใจที่หลานๆเนี่ยเขามีแม่ที่เข้มแข็งมีแม่ที่ที่มีหัวใจแกร่งนะเขาก็
อา
อืม
ต้องฝ่าเรื่องราวความทุกข์โศกนี้ไปได้นะครับ
นอกจากพี่เอ๋แล้วได้พูดคุยกับหลานๆทั้งสามคนไหมครับพี่เกลือครับ
ได้คุยได้คุยได้คุยนางหลานก็เดินมาบอกว่าเนี่ยหนูอยากเป็นเป็นเป็นดาราอยากเป็นนักแสดงแบบคุณพ่ออะไรเงี้ยแล้วบอกหนูเป็นได้นะลูกหนูเป็นได้ไม่ต้องห่วงนะคุณพ่อเนี่ยมีพี่น้องเยอะในวงการเลยทุกคนจะให้หนูว่าทำตามความฝันหนูจะต้องเป็นเหมือนคุณพ่อให้ได้นะอะไรเงี้ยอีกคนก็บอกอยากเป็นนักร้อง
อืม อืม อืม
อา
อืม
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็เออเอ็นดูหลานทุกคนน่ารักครับแล้วก็แล้วก็มีโอกาสด้วยจริงๆนะเขาดูเขาดูมีเสน่ห์นะอะไรเงี้ย
อืมครับ อืม อืม ถ้ามีโอกาสพี่เกลือก็พร้อมจะดันเป็นสนับสนุน
ยังได้ ดัง
ยินดียินดีผลักพร้อมผลักดันหลานอยู่แล้วนะฮะ
เอ่อ
อืม
อย่าง
ดือ
ครับ
อืม
ครับเชิญ
อย่างได้อยาก อยากได้จุดธูปไหว้บอกพี่พี่เมฆ
ได้บอก
บอกครับบอกพี่เมฆบอกว่าเออพี่เมฆแบบหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วนะครับก็อยากให้พี่เมฆเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็
ว่ายังไงบ้างครับ?
เอ๋เนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วฉะนั้นแบบเชื่อว่าเขาจะต้องเลี้ยงหลานๆออกมาเนี่ยได้อย่างเป็นเด็กดีฉะนั้นพี่เมฆไม่ต้องเป็นห่วงขอให้พี่เมฆไปสู่ภพภูมิที่ดีเลยอะไรเงี้ยครับก็บอกพี่เมฆให้เขาให้เขาไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว นี่ครับ
อย่าง อย่างตอนที่ทราบข่าวอะค่ะ
ครับ
ตกใจไหมคะพี่เกลือ
พี่เกลือ
ตกใจมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะมีคอนเสิร์ต
อา
ช่วยพี่เมฆกันอยู่นะครับก็เป็นพี่น้องศิลปินในวงการเนี่ยแหละครับที่จะมาร่วมกันแล้วก็แบบหารายได้เพื่อช่วยเหลือพี่เมฆในค่ารักษาดูแลของแกอะไรเงี้ยฮะ แต่พอมารู้ข่าวก็ตกตกใจมากเพราะว่า คอนเสิร์ตกำลังจะมีอีกไม่กี่วันนี้เองอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าก็ถามทางคณะจัดงานว่าคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงเขาบอกว่าเราจะยังจัดต่อไปเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยรายได้ทั้งหมดที่ได้จากคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเราก็จะมอบให้น้องเอ๋เลย
ครับ
เพื่อให้เขาเป็นทุนต่อไปในการใช้ชีวิต เพื่อให้หลานๆอีกสามคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแต่คอนเสิร์ตก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิม
ยังเกิดขึ้นครับแล้วก็มีพี่น้องศิลปินแบบโอ้โหเยอะมากเลยครับ
อืม
แล้วทุกคนก็มาด้วยใจจริง ๆ มาเพื่อแบบมาช่วย อยากให้พี่เมฆแบบว่าเออเป็นกำลังใจให้กับพี่เมฆครับ